นักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านเวเนซุเอลาและอาสาสมัครพยายามที่จะลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผ่านการปิดกั้นของกองกำลังรัฐบาลเข้าสู่ประเทศจากบริเวณชายแดนส่งผลให้เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่นักเคลื่อนไหวและอาสาสมัครที่พยายามจะข้ามชายแดนไปยังประเทศโคลัมเบียเพื่อลำเลียงความช่วยเหลือกลับมา แต่การปะทะกันนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอย่างน้อย 13 นายต้องถอนกำลังออกไปจากจุดประจำการ ขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าพบผู้เสียชีวิต 2 รายที่ถูกกองกำลังความมั่นคงสังหารใกล้กับชายแดนติดกับประเทศบราซิล ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีรายงานของผู้เสียชีวิตอีก 2 รายในพื้นที่ใกล้เคียงกัน นายควนไกวโดผู้นำฝ่ายค้านเวเนซุเอลาที่ประกาศตั้งตนเป็นประธานาธิบดีรักษาการได้ให้คำมั่นว่าจะลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างอาหารและยารักษาโรคเข้าสู่ในประเทศในวันเสาร์แม้ว่าประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลาจะสั่งการให้วางกำลังปิดกั้นชายแดนเพื่อไม่ให้ความช่วยเหลือ ถูกลำเลียงเข้าสู่ประเทศก็ตามค่ะ